เหระเดี๋ยวป่ะมันทันให้เข่าเลยเออป่าเอ้ยสวัสดีครับผมแบกคือบสวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบกคือคือตอนนี้ผมกำลังว่าจะออกมา ถ่ายคลิปแต่บังเอิญท่านผู้ชมเกิดอุบัติเหตุท่านพี่คิดว่าเหยียบม้าน้อยบพราะลุกขลักถุกตังเห้อเจียบนอ็อนนตอะนะปวดปักไง,งนี่ผมก็เลยจะมาโชว์อ่าสกิลการเปลี่ยนยางเ,งเองนะท่านผู้ชมเพราะว่าผมอ่าคนที่แบบเค,เคยเคยเฮียนมาก่อนเคยเฮียนอน,นา การสั่งมาก่อนก็เลยแบบ s h ม m โซสกิ i l l การเปลี่ยนยางเลยเนะาะกับบริษัยด้วยนะเดนี่อาซีนี่เข้าใจนะเดนี่ ตวต่อไปเขาต้องตรงนี้แบ uh ้บพวกเขาจ้างเขาัวจ้างรับปันดุเต์จ้ดีกว่ากันดีฮะเหีียบมั่ง มันทันเข่าเลยเออป่าเอ้ยทันเข่าดูใครักซิบปะโอ้โหดักซิบปะมาอยู่ไหนครับย่างแต้

มุนต้องมีกาอเออแต่ว่าเร่งมุนพวกเขาจ้างเอาไปดีกว่าพวกเขาจ้างเขามาเห็นสิ้นดีกว่าโซเสกิวงทั้งหมดจะเปลี่ยนยาง

าใช่บันนี้ก็ไ,ไ,ได้นี่อ๋อเขาเบ้านมาดงคืนก็น่าจะไม่รอดนะท่านผู้ชมไปหั่นกันไเองนี่แต่ว่าเอาจากซูสกิลการเปลี่ยนเองเนาะซูสกิลการเปลี่ยนเอง มุนเขาไปบ่บอลกล้องมันเห็นดิเออบอลนะมันเห็นเด็กดีวเออน่าจะไม่รอดน,นะท่านผู้ชมมากับพ่อมาเราอยู่ในตอนนี้ก็กำลังเข้าขออกมาแนละ้วท่านผู้ชม ทั้งหนาก็มีเล่แต่ว่าไปเอาออไป <laughs> เพราะว่าเข้าหาจบการสาร้างจบการสาร้างเลยแบบเออวีซ่าที่เข้าจบมาก็เอามานำใส่ขุดแมงเอ้ยคุณอ <laughs> ย่าไปจะตาย <laughs> <laughs> ย่างรถตกวถสุดออยดอดรถตกร ยงหมดก็จะเัวหอยเมียนอยู่บนไหนเมีน,มนยังเส,สือกัวันยังวะนาเขาเะอิดไว้ย่างเสือกัวจะหอดสิ่งนั้นเป็นจะจอ,หอ,อดหลายโจอด่ไหร่ีบอก่หรนม่หร่ทดีนะที่ผมแบบ จบการสั่งมาสอมไหวเบืเ่อเถือนมันอยู่ป่าเดี๋ยวพี่จะต้ดีเลยสุดมือได้ประมาณงานงาน bây giờ nó chị ngô tăm mò khai đuổi hết đấy bụng bốc kia bụng bắn kinh, mặt kinh mặt mặt mà, mặt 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 จะสุปประกอบเิงอ้าวมาโชอันนี้ก in ็มาชูเ่อีกชิลเบิดจะฆ่ากูอีกเป็นแนวลย and ê ê เราไปห่านบึงสภาพน่าจะซีรุ่มเมืออนี้น่าจะดุมากอ,อ้ยต้องถามประกันเขาเปล่าเขาประกันยางนะบอกว <c ười> ่าเขาแหละ ปิดคลิปก่อนนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมคือตอนนี้ผมก็ทำการเปลี่ยนยางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะดูสภาพวอยซีมาซื้อหอยแล้วก็ไปถ่ายคลิปก็เลยได้คลิปปะดยางก่อนคลิปหอยก็น่าจะมืออื่นตอนนี้ก็จะไปเปลี่ยนยางนะท่านผู้ชมไปหานมันคลิปนี้ก็จบวิียบร้ใช่ไหมช่วยเหืห่อยแห้งบายบาย